ตอนนี้เราวิ่งมา 1.5 กิโลเมตรจาก เจ้าหลาวบีชนะฮะ เจ้าหลาวบีชทอแสง เราวิ่งมาถึงตรงนี้จะเห็นว่าตรงนี้ชันนะฮะ ค่อนข้างชัน ทำให้เราวิ่งด้านโน้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเจ็บขาด้านหนึ่งได้ง่าย เราก็เลยต้องมาวิ่งตรงนี้ฮะ ตรงกลางตรงนี้ จุดที่มันเป็นน้ำขึ้นแล้วก็ มันจะเรียบหน่อย ผมคิดว่าเนี่ย เลยต้น บ้านหลังขาวๆท้ายสุด ตรงนั้นไปน่าจะเป็นพื้นที่ของอ่าวคุ้งกระเบนแล้ว นะครับ ไปแข็งใจวิ่งต่อครับ โอเคนะครับตอนนี้เราวิ่งมาถึง บ้านหลังสีขาวที่เราบอกแล้ว แต่ว่าดูจากข้างหน้าแล้วนะครับ ทรายมันชันขึ้นเรื่อยๆแล้วเม็ดทรายมันจะใหญ่ แล้วก็นิ่มฮะเหยียบลงไปนี่นิ่มนะครับ ก็เลยคิดว่า ตรงพื้นที่เนี้ยศาลาตรงสีส้มๆเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ของ อ่าวคุ้งกระเบนนะครับซึ่งเป็นศูนย์อนุรักษ์ ป่าชายเลนนะครับ ดูแล้วมันไม่น่าเดินต่อแล้วนะครับ มันเอียงแล้วก็ชายหาดจะสั้นลงเรื่อยๆนะครับ โอเคตอนนี้เราวิ่งมาได้ 1.8 กิโลนะครับจริงอีก200 เมตร <laughs> จริง200 เมตรก็น่าจะถึงตรงศาลาส้มๆนั่นแหละ นะฮะ แล้วมีกังหันลมเห็นไหม มีกังหันลมด้วยนะครับ น่าจะเป็นพื้นที่ของ ที่ทำการนะครับแต่ว่าที่ตัวที่ทำการเขาก็ยาวนะฮะได้ยาวไปจนถึง สุดนู่นเลย นะครับเราไปถึงได้แค่รั้วเอง นะครับ ลองต่ออีกนิดนึงครับถึงแค่กังหันลมก็พอละ นะฮะเดี๋ยวเราวิ่งกลับก็อีก2 กิโล bye bye สู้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  ทรายเม็ดใหญ่ ดูทรายนะฮะทรายที่นี่มันจะแข็งมันจะเม็ดใหญ่แล้วก็นุ่ม นะฮะเหยียบไปนี่ยุบเลย บรรยากาศรอบๆนะฮะก็เป็นบ้านนะครับตรงนี้น่าจะไม่ใช่รีสอร์ท ถึงละใกล้ๆถึงละเดินอีกนิดเดียว ดูจากน้ำทะเลตรงนี้นะครับผมว่าน้ำทะเลตรงนี้มันดูใส นะครับมันดูใสแล้วก็ดูการกัดเซาะหรือการกระทบฝั่งเนี่ย จะดูค่อนข้างจะ ทิศทางเนาะ มันทิศทางเข้าหาอ่าวนะฮะ จุดตรงนี้ถ้าเล่นน้ำก็ต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับดูมันชันลงไปนะฮะชันลงไป ก็เดาได้ว่าพื้นข้างล่างเนี่ยน่าจะ จู่ๆก็เป็นเหวลงไปเลย นะ โอเค ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอเคครับเรามาถึงตรงจุดที่เราบอกแล้วนะครับ ก็คือตรงกังหันลมแล้วจากตรงนี้ไปดูแล้วนะฮะ ไม่น่าวิ่งเลย ทางชันมาก เอียงชัน นะครับตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่หน่วยงานราชการนะครับ พอดูจากกังหันลมแล้วก็ลักษณะบ้านนะครับ แล้ว รั้วตัวนี้ครับรั้วที่เป็นรั้วหินแบบนี้ หินแบบนี้นะ น่าจะเป็นหินที่ทางหน่วยงานราชการทำขึ้นมาเนาะ นะฮะเหมือนเป็นเขื่อนนะฮะเป็นเขื่อน แสดงว่าตั้งแต่โน้นแล้วเราถึงเนี่ย200 เมตรแล้ว โอเคต่อไปเราก็จะกลับนะฮะ เราไปถึงจุดมุ่งหมายของเราละจากตรงนี้ไปยังที่พักของเรา2 กิโล นะครับ เรามีเวลา เราวิ่งมา23 นาทีนะครับก็จะวิ่งกลับอีก23 นาที ไป ลุยลุยลุย และแล้วเราก็เกือบถึงแล้วครับ วิ่งต่อไป วิ่งต่อไป เราก็วิ่งจนมาถึง เจ้าหลาวทอแสงบีชนะฮะจากโน่นที่เราไปนะครับ อ่าวคุ้งกระเบน นะครับ ตรงกังหันลมตรงนั้นนะครับ มาตรงนี้2 กิโลนะครับ2 กิโลแดดก็กำลัง ออกเลยดูมือนะฮะดูเหงื่อดูเหงื่อ ดูเหงื่อ ดู เห็นเงาสะท้อนเหงื่อไหม เหงื่อออกซิบๆเลยครับ โอเค มาดูภารกิจวันนี้2 กิโลเหนื่อย เดินเดินวิ่งวิ่งครับไม่ถึงกับเดินไม่ถึงกับวิ่งตลอดเวลา ตอนนี้แดดแรงแล้วนะครับแดดแข็งเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะไป กินข้าวเช้ากันครับ